ผิวหน้าของหงนะคะ ที่เคยเป็นฝ้าสะสมมา 3 ปีนะคะ เป็นทั้งฝ้าเลือด ฝ้าฮอร์โมน และก็ฝ้าแดดจางหายหมดเลยค่ะ หงเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้สกินแคร์ที่แบบทำให้ผิวหน้าของเราแบบเห็นผลลัพธ์ไวๆนะคะ แต่หงไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นที่หงหยุดใช้นะคะ ปัญหาที่ตามมาเวลาหงออกแดดนะคะ หน้าหงก็จะแบบว่าจะรู้สึกแสบ เวลาใช้ครีมตัวไหนก็ตามมันก็จะเริ่มเป็นผด ซึ่งหงนะเป็นสิวบริเวณใต้คางตั้งแต่หงหยุดใช้ครีมสเตียรอยด์ค่ะ และปัญหาฝ้าของหงนะคือเยอะมากๆ เจอคนรู้จัก เขาเดินผ่านหงเลยค่ะ เพราะว่าเขาจำหงไม่ได้ คือหน้าหงนี่ต้องบอกเลยนะคะว่า เหมือนแผนที่เลยนะคะ ก็คือมันจะขึ้นบริเวณโหนกแก้มนะคะ บริเวณหน้าผาก แล้วก็จะเป็นสิวบริเวณใต้คาง อันนี้คือเรื้อรังมากๆเลยนะคะ ซึ่งหงกลุ้มใจมากๆเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ พี่สาวนะคะได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือนะคะ ผลิตภัณฑ์ Y8 ตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าใช้ครีมแล้วก็มีตัวเซรั่มออกมานะคะ ใช้คู่กันตอนนี้ก็คือผิวหน้าของหงนะคะ ที่เคยเป็นฝ้าสะสมมา 3 ปีนะคะ เป็นทั้งฝ้าเลือด ฝ้าฮอร์โมน และก็ฝ้าแดดนะคะ คือหงบอกเลยว่าเป็นศูนย์รวมของทุกฝ้าเลยนะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาฝ้ากระที่หงเป็นอยู่นะคะ จางหายหมดเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้หงมีความมั่นใจมากๆเลยนะคะ ที่หงได้ทดลองใช้ตัวนี้ และหงไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าคลินิกรักษา ไม่ต้องไปเลเซอร์นะคะ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้บอกเลยว่าลองดูค่ะ ราคาหลักร้อย แต่คุณภาพบอกเลยเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ด้วยค่ะ